เฮ้ย โอ๊ยพวกเธอต้องการอะไร ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
เราต้องการโฉนดโรงเรียนครับ
เอ๊ะทำไมโจรเรียกค่าไถ่ต้องการโฉนดโรงเรียน
เราต้องการเพิ่มยี่สิบบาทด้วยครับ
เสียงเด็กนักเรียนนี่ เป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย
แจ้งตำรวจ สิงโตไปแก้ร้านแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
คาร่าเป็นเด็กมนุษย์คนหนึ่ง เป็นเด็กมนุษย์คนแรกที่ร่วงลงไปในใต้ดิน ภายหลังได้อยู่อาศัยกับครอบครัวดีเมื่อสุดท้ายก็เสียชีวิตลงเพราะอาการป่วยหนัก จากการกินดอกบัตเตอร์คัพมากไป ฮันเน่ แล้วถ้าเป็นแสนอะ โอ้ my god
โอ้โหโทรศัพท์
แทนโครงกระดูก ที่มี เอ ยู เยอะ ไร้สาระ โดนตีถีบเดียว ถีบทีเดียวตาย ขี้ขลาดชอบหลบ ตอนพูดซะ ตอนพูดซะดิบดีว่าจะจัดการคาร่าแต่สุดท้ายก็กลายเป็น เอ เอ พี ฟรี ดาเมจแค่หนึ่ง แถมโนไปไกลกว่าจะกัดการคาร่ากินไซโอ้ยอาจจะกินไม่ออก ได้แต่ขนาดคาร่ามันยังจัดการไม่ได้เลย เออ คาร่ามันยังจัดการไม่ได้เลยอีโจ
เออก็รู้สิ
คาร่าคาร่าก็ยังจัดการไม่ได้เลยแต่ตายไปตั้งสามสิบกว่ารอบสี่สิบเก้าแล้วแต่คาร่าก็ตายนะคะ ว้าว เออจะถามเกี่ยวกับอีหยังดีว่า อ้าวเขารู้แล้วเขารู้ไอ้ไอ้
ไหนละเงิน อีกห้านาทีก็จะครบกำหนดแล้วนะ
แซนที่สามารถเดินทางไปได้ทุกเอยูหนึ่งในกลุ่ม Power Princess Star คู่ปรับ กับเออร์เลอร์แบร์ในกลุ่มแบล็กการ์ด เอ่อ เอ่อ เฮอร์เลอร์แซน ถ้าชื่อในตัวละครอันเดอร์เทลหนูก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
พีทไม่มีเวลาแล้ว
ครับ
เร็วเธอเอาเงินไปไว้ตรงจุดไหน
กับ ฮะ
เย็นๆน้องดาว มันเกือบสิบปีแล้ว เราจำไม่ค่อยได้
จักรวาลเฮอร์เลอร์เทลค่ะ ทุยเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นพัน
ตอนเราได้เงินเนี่ย
จักรวาลเฮอร์เลอร์เทลสาเหตุที่หัวของแซนมีรอยแตกเพราะถูกอันไดปาหอกใส่ ใช่ อันนี้เคยอ่านเจอ ถูกอันไดปาหอกใส่อาวุธถือขวาน ภาพเอยูที่น่านี้ที่น่ากลัวมากในกลุ่มแบดกายแซน อาร์เค เออ เดี๋ยวนะ อาร์เฮเลอร์แซน อิงแซน
เป็นเพื่อนกันนะพี
เออร์เลอร์
คิดอะไร เปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ เปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ ไปหาพีทดีกว่า นี่
อ๋อ ลืมคำว่าแซน I am sorry
ผมได้ไงครับ เรื่องนั้นน่ะไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือโรงเรียนของเธอ โรงเรียนของผมทำไมหรอ
แซนพี่อยากจะทำลายทุกจักรวาลตัวสีดำ โอ้ my god
ไม่มีอนาคตนะพีท
ใช้ได้สีน้ำเงินมีคำว่า error ติดเต็มขึ้นตามตัว อ้าว
เงินทั้งหมดอยู่นี่ครับ
อืม ต่อไปชื่ออะไรนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
ช่วยโรงเรียนได้ปากกาไลฟ์สไตล์
ผมก็นึกสึก
พี่น้องของไนท์แมร์แซน เออ ได้ยินไหมน่ะ พี่น้องของไนท์แมร์แซน
พี่ออนพี่ออน
ใช้ทะ โอ้
ดู
ใช้ธนูเป็นอาวุธมีมงกุฎที่หัว มีผ้าคลุมสีเหลืองอยู่ในกลุ่ม Power Princess Star ครับ อืม
หาแมลงสาบกินในครัวก่อนไป
ผมไม่เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ
สิงโตติดคุก
เฮ้